you <laughs> สุขสัม,มเนในอดีตชาติสุขสัม,มเนรได้เกิดเป็นหนุ่มบ้านนอกฐานะยากจนวันหนึ่งเขาได้บรรทุกฟืดเข้ามาขายในเมืองณลานกลางแจ้งหน้ามนดกท่านเศรษฐี นั่งอยู่บนบันลังกลางสีหะบัญชรสวมเสื้อผ้าเครื่องประดับสวยงามจากนั้นขบวนอันเชิญได้นำอาหารร้อยรสหลากชนิดมาวางต่อหน้าท่านเศรษฐี เศรษฐีทานอาหารพร้อมชมการขับร้องฟ้อนรำซึ่งมีผู้คนมากมายมาดูความอลังการในการทานอาหารครั้งนี้อาหารก็ดีดนตีกรเพระท่านเศรษฐีทางนี้ครับทางนี้ผมอยู่ทางนี้ผมอยากกินอาหารอย่างท่านบ้างถ้าไม่ได้กินผมต้องตายแน่เลยครับท่านเศรษฐีอยากตัดรำคาญจึงเสนอให้เขามาทำงานแลกอาหารเป็นเวลาสามปี หากผลงานเป็นที่น่าพอใจก็จะจัดมหกรรมกินอวดให้แบบเดียวกับท่านนี่จึงเป็นที่มาของชื่อ ah พัตตะพติกะพัตตะพติกะภัตตะพติกะเดี๋ยวจะไปขุดดินเกี่ยวหญ้าไถานาผ่าฟืนสักผ่อนสักผ้าสักห้าร้อยผืนเติมไฟตะเกียงในยามค่ำคืนเมื่อเจ้านายตื่น เตรียมน้ำมากวาดบ้านล้างจานช่วยหลานหวานกล้าปลูกผักเก็บเห็ดเลี้ยงเป็ดต้อนไก่หุงต้มก่อไฟต้องทำให้ดีงานหนักงานเบาจะต้องเต็มที่พอครบ3ปีกินดีแน่นอนอ๋อมีอีกอาบน้ำบัวควายแล้วไปไดยาย่าพบข้ำกลับมาก็พาเข้านอนครับเดี๋ยวจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อยเลยครับท่านพ่อบ้าน นี่ก็ไม่ได้นอนมาหลายวันแล้วนะสามปีแล้วจ้าจ้าอาพัตตะพัติกะแต่งกายอย่างท่านเศรษฐีนั่งอยู่บนบันลังด้วยความระมาท่ามกลางมหาชนที่มารอชมการทานอาหารร้อยรสเมื่อขบวนอันเชิญนำถาดอาหารมาวางไว้บนโต๊ะเบื้องหน้าพัตตะพัติกะ ระหว่างที่เขากำลังจะลงมือทานอาหารท่านใดนั้นเองพระปัจเจกับพุทธเจ้าก็ได้เหาะลงมายือนอยู่เบื้องหน้าเขาเมื่อพัตตะพัติกะเห็นพระปจเจกพุทธเจ้าอยู่เบื้องหน้าก็เกิดความเลื่อมใสศรัทธาในใจคิดว่าความสุขจากาการลิ้มรสอาหารร้อยรสนี้อิ่มได้ไม่นานพรุ่งนี้ก็หมดแล้วกว่าจะได้มาต้องทำงานหนักถึงสามปี แต่ถ้าเราถวายอาหารนี้ให้เป็นบุญติดตามตัวไปน่าจะเป็นการดีที่สุดเมื่อคิดได้ดังนั้นจึงตัดสินใจถวายอาหารทั้งหมดแก่พระปัเจกพุทธเจ้าสุในชาติปัจจุบันณเมืองสาวัตถีภรรยาของท่านขหบดีในตระกูลอุปถักภ์พระสารีบุตรมีอาการแพ้ท้องที่แปลกประหลาด พ่อจ๊าแม่แพ้ท้องอยากถวายพระทหารแก่พระสารีบุตรและพระภิกษุสักห้าร้อยรูปแล้วจะนุ่งผ้าสีเดียวกับจีวรพระไปกินข้าวก้นบาทด้วยจ้าดีเลยจ้าเดี๋ยวพ่อจะจัดการทุกอย่างให้นะจ๊ะตลอดเวลาที่นางตั้งครนทุกคนในบ้านมีแต่ความสุขไม่เคยมีความทุกข์เลย เมื่อคลอดบุตรออกมาจึงตั้งชื่อว่าสุขกุมารและเมื่ออายุเจ็ดขวบสุขกุมารก็ได้ขอมารดาออกบวชท่านแม่ครับท่านแม่ครับผมขอบวชนะครับได้สิจา้าลูกพระอาจารย์ครับพระอาจารย์น้ำมีจิตใจไหมครับไม่มีจ้ะ แล้วลูกศรน,นั่นมีจิตใจไหมครับไม่มีจ้ะแล้วรเราเรียน่ะครับก็ไม่มีจิตใจเหมือนกันจ้ะพระอาจารย์ครับผมขอกลับไปนั่งสมาธิก่อนนะครับพระอาจารย์เอาอาหารร้อยรสกลับมาฝากผมได้นะครับ ในขณะที่สมมามเนนนั่งสมาธิบำเพ็ญเพียรอยู่นั้นเทา้าสกกะทรงสั่งพระอาทิตย์และพระจันทร์ให้หยุดเวลาเอาไว้ก่อนแล้วบอกเท้ามหาราชทั้งสี่ทิศมาคอยอารกขาไม่ให้นกกาส่งเสียงรบก,กวนการทำสมาธิของสามเนนเมื่อพระสารีบุตรบินทบาทเสร็จก็เดินทางกลับกุฏิระหว่างที่เดินทางมาถึงซุ้มประตูวัด พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงมาถ่วงเวลาไว้เพื่อรอเวลาให้สมมามเณรบรรลุธรรมก่อนสายน้ำลูกศรพ่อนไม้อนาดไม่มีจิตใจคนยังสามารถบังคับให้ใช้ประโยชน์ได้แล้วทำไมคนเราที่มีจิตใจถึงจะฝึกใจตนเองไม่ได้ล่ะ สม,มเนรตั้งใจนั่งสมาธิบำเพ็ญเพียรจนบรรลุเป็นพระอระหันต์เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงทราบด้วยพระญาณแล้วว่าสุขสมมเนนได้บรรลุธทมเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ทรงให้พระสาร,รีบุตรนำอาหารกลับไปยังกุฏิได้และเมื่อสมณเนนเห็นอาหารร้อยรสในบาทของพระสาร,รีบุตรที่กำลังยืนให้ก็พูดขึ้นทันทีว่า พระอาจารย์ครับตอนนี้ผมรู้แล้วว่ารสแห่งพระธรรมเป็นสุขที่แท้จริงยิ่งกว่ากินอาหารเป็นร้อยร้อยรสนี่อีกครับสุขทัสมะเนนคือตัวอย่างของผู้ที่สามารถออกแบบชีวิตตนเองได้โดยบุญที่ท่านสั่งสมมาในอดีตชาติที่เคยถวายพัตตาหารแก่พร,ระปัจเจกพุทธเจ้าด้วยใจที่เปี่ยมสุข ผลบุญนี้ทำให้ท่านได้มาเกิดเป็นสุข,ขกะกุมารเป็นผู้ที่ทำให้คนรอบข้างมีแต่ความสุขและยังสามารถสอนตนเองจนบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้ในที่สุดสามเณรที่มาบวชในครั้งนี้เป็นผู้ที่มีบุญมากๆม,มีดวงปัญญาและมีหัวใจที่ยิ่งใหญ่เพราะเป็นผู้ที่ไม่ติดอะไรเลยเช่น ไม่ติดเกมไม่ติดโลกโซเชียลและไม่ติดการเที่ยวเล่นซึ่งแต่เดิมก็อาจจะเคยติดในเรื่องเหล่านี้มาก่อนแต่ตอนนี้ได้คว้างทิ้งแล้วก็วิ่งเข้าวัดมาบวชซึ่งชีวิตการบวชนั้นเป็นชีวิตที่บริสุทธิ์และสูงส่งเฉพาะผู้มีบุญเท่านั้นเพราะเป็นเทือกเถาเหล่ากอของสมณนะและได้มาใกล้ชิดกับพระรัตนตรยัย อีกทั้งยังได้มาศึกษาความรู้อันยิ่งใหญ่ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยมีไอดอล14สามเณรอรหันต์เป็นต้นแบบให้ศึกษาและดำเนินรอยตามคืออย่างน้อยก็ให้เข้าถึงพระธรรมกายภายในตัวแล้วก็มีธรรมะเอาไว้สอนตนเองและสามารถแนะนำผู้อื่นได้และที่สำคัญคือ มีความรักห่วงแหนและพร้อมที่จะปกป้องพระพุทธศาสนาให้อยู่คู่ผืนแผ่นดินนี้ไปตลอดกาลนาน